กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับผม วันนี้ก็ ตอนเช้าแล้วนะฮะก็ประมาณ 6 โมงเช้านะ 6 โมงนิดๆนะครับผม วันนี้มาที่เขื่อนแก่งกระจานนะฮะมาแพมาเป็นแพเนาะ ก็มาแพ ไต๋ตั้มนะครับผมก็อยู่ตรงข้ามหน้าต้องนี่เอง ก็ค่อนข้างสะดวกในการมานะฮะ หมายนี้ก็เป็นหมายแพจะมีในส่วนของ มีปลากระมังเข้าแล้วก็ปลานิลด้วยเหยื่อดีก็ได้ปลานิลนะครับวันนี้เราจะมาเล่นอยู่ที่ 0.8 นะฮะเบ็ดนะตัวเบ็ด 0.8 ถึง แล้วก็สลับ 0.5 ด้วยนะฮะเอาที่เป็นไซส์ปลานิลนะฮะ ก็ปลาเล็กด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้เน้นปลาใหญ่มากนะครับเอาเน้นปลาไม่เกินไซส์2โลกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ภารกิจของเราก็คือตามหานางฟ้านะฮะตามหานางฟ้าหมายแก่งกระจานนะครับไม่รู้ว่าจะ ได้นางฟ้าเยอะขนาดไหนหรือว่า ยังไงนะฮะไม่รู้ว่าจะมานขนาดไหนวันนี้ตรงกับวันหวยออกครับ16นะครับผม ก็มาลุ้นหวยด้วยช่วงเย็นนี้นะ <laughs> ก็ ท่าน ผู้ชมที่ต้องการจะมาที่แพจุดนี้ก็มี ที่ผมรีวิวนิดหน่อยก็คือว่ามันจะมีที่เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวครบนะครับผมเราเอาแค่เต็นท์มาเองนะฮะที่นอนมาเองนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆที่นอนก็ไม่มีอะไรมากก็คือเอาสามารถปูเสื่ออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของกินของเรามาแค่นั้นเอง เพราะนั้นเราก็เตรียมอุปกรณ์เบ็ดเหยื่อตกปลามาของเรานะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าวันนี้จะประสบผลสำเร็จไหมนะครับผลงาน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมก็มารอลุ้นกันว่าจะได้ปลานิลใหญ่กี่ตัวนะครับแล้วก็ เราก็เอาเบ็ดมาประมาณ10 กว่าคันนะครับผม10 กว่าคันปั้นเหยื่อไว้แล้วตั้งแต่ 5:30 นะก็ไม่รู้ว่าจะ ตีลงตอนเช้านี้จะเอาหรือเปล่านะก็รอลุ้นกันเนาะโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่ครับ สายอินเป็นอะไรใหญ่ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะถูก ตึง หา มา แล้วครับท่านผู้ชม ดูข้อต่อครับ 0.8ครับ อยู่ในมือเลยฮะ อะไรไม่รู้ครับ ไป ต่อนะ มาจนได้ครับ มาได้ไง ปลาสบยักษ์ครับ ปลาสบยักษ์ <laughs> มาได้ไงไม่รู้ โอ้โห ชี้ มันกินยังไงวะเนี่ย ปลานิลครับปลานิล สวัสดีครับ บ่ายโมงนะฮะ กินแล้วครับผม นินครับ มันจะแรงตอนมานี้นะฮะ โอ้นินใหญ่ครับ กินเบาฮะ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวโลกว่าเลยฮะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ติดตัวเดียวครับเบ็ด เรียบร้อยครับ ร้อยครับเรียบร้อยครับ โลกว่าครับ มี2 โลฮะ ดีครับผมโอ้ไซส์นี้มันเกือบ2 โลฮะ น่าจะมีถึง2นะฮะตัวนี้นะ โลไปปลายเลย โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับก็ปิดทริปแล้วนะครับ นี่ก็ 4:30 4 โมงเย็นนะ ก็ปิดทริปนะฮะอันนี้ก็คือปลาที่เราได้นะ นี่นะฮะปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะนี่เกือบ2แน่นอนนะฮะ ปลานิลไซส์ใหญ่ๆ แก่งกระจานนะครับผม ปิดทริปแล้วโอ้โหปลาสูบตัวใหญ่มากตัวนี้เกือบ3 โลได้นะฮะตัวเนี้ยปลาสูบตัวใหญ่นะ ครับ โอเคอันนี้คือปลารวมเรานะฮะ ผลงาน2 วันนะครับผม หมายไตตั้ม นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ